สี่ ข้อดีและข้อด้อย CMS มาถึงตอนนี้แล้ว ถ้าอยากจะใช้งาน CMS ก็ต้องทราบถึงข้อดีและข้อด้อยของระบบที่จะตัดสินใจเลือกใช้ จะได้ไม่เป็นปัญหากวนใจกับเราในภายหลังได้ค่ะ ข้อดีของ CMS หนึ่ง ผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องการทำเว็บไซต์ เพียงแค่เคยพิมพ์ หรือเคยโพสต์ข้อความในอินเทอร์เน็ต ก็สามารถมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองได้ สอง ไม่เสียเวลาในการพัฒนาเว็บไซต์ ไม่เสียเงินจำนวนมาก สาม ง่ายต่อการดูแล เพราะมีระบบจัดการทุกอย่างให้เราหมด สี่ มีระบบจัดการที่เราสามารถหามาใส่เพิ่มได้มากมาย เช่น ระบบแกลเลอรี่ ห้า สามารถเปลี่ยนหน้าตาเว็บไซต์ได้ง่ายๆ เพียงแค่โหลดธีมของ CMS นั้นๆ ข้อด้อยของ CMS หนึ่ง ในกรณีที่ผู้ใช้ต้องการออกแบบธีมหน้าตาของเว็บเอง จะต้องใช้ความรู้มากกว่าปกติ เนื่องจาก CMS มีหลายๆ ระบบมารวมกัน ทำให้เกิดความยุ่งยากสำหรับผู้ที่ไม่มีความรู้ค่ะ สอง ผู้ใช้จะต้องศึกษาระบบ CMS ที่ผู้พัฒนาสร้างขึ้นมา เช่น จะต้องใส่ข้อความลงตรงไหน จะต้องแทรกภาพอย่างไร ซึ่งจะลำบากเพียงแค่ช่วงแรกเท่านั้นค่ะ สาม ในการใช้งานจริงนั้น จะมีความยุ่งยากในการ setup ครั้งแรก กับเว็บเซิร์ฟเวอร์ แต่ปัจจุบันก็มีผู้บริการเว็บเซิร์ฟเวอร์มากมาย ที่เสนอลงและ setup ระบบ CMS ให้ฟรีๆ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ กล่าวโดยสรุปก็คือ เมื่อรวมข้อดีและข้อเสียดูแล้ว ก็ยังเห็นได้ว่า CMS นั้นก็เป็นระบบที่น่าใช้งานอยู่ดีค่ะ